สวัสดีคลิป2ค่ะนะคะ ดอกหนึ่งคือสองรอบสองดอกก็เลย4รอบแล้วก็เราเกิน1ลายก็คือต้องเกินไป1ลายที่ลายเรา drop นะคะเวลาเราจะ drop แล้วก็ถักหน้าต่ำหลังสูงแล้วเวลาเราจะเชื่อมใต้แรกก็คือถักเกิน1ลายนะคะดูแมวเขามากวนคุณสุนะคะ คุณสุ เวลาอัดวีโอนะคะนึกถึงคุณน้ำนะคะขอเอ่ยถึงคุณน้ำหน่อยนะคะคุณน้ำ ก็เป็น บุคคลหนึ่งที่มีคนติดตาม 3-4 หมื่นนะคะคุณสุก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามคุณน้ำคุณน้ำก็จะสอนเรื่องทำอาหารแต่งหน้าแล้วก็ หลายเรื่องนะคุณน้ำสอนหลายเรื่องอยู่นะคะ วันนั้นคุณน้ำก็อัดเหมือนคุณสุนะคะนะอัดวีโอแบบนี้ค่ะคุยไปก็กำลังทำอาหารในครัวนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็ทำอาหารเสร็จกำลังอัดวีโอเหมือนคุณสุนี่แหละค่ะน่าจะเป็นการอัดไม่น่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือว่าไลฟ์สดคุณสุก็ไม่รู้ปกติคุณน้ำบางทีเขาก็ไลฟ์สดบางทีก็อัดคล้ายๆคุณสุนี่แหละค่ะนะคะก็มีคนติดตามนะคะ ก็อัดไปอัดมาเพื่อนๆน่าจะได้ยินข่าวนะ เขาก็เสีย คือค่อยๆเอ็นไปเอ็นล้มลงนะคะ <laughs> จนนึกถึงบางทีก็ใจหายนะบางทีเราก็ ทีก็คือเราตัวคุณสุก็ไม่สบาย แต่คุณสุก็นะต้องอัดมันเหมือนอาชีพมันเป็นงานนะคะเป็นงานที่เราต้องทำนะคะ เพราะว่าผ้าถุงเราซื้อมาแล้วเราก็ต้อง โปรโมทหรือว่าอัดวีโอให้เพื่อนๆรู้ให้เพื่อนๆเอฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งสังขารนะคะเราจะรอมันหายหรือว่าเราทิ้งช่วงไม่ได้ แล้วเพื่อนก็ลืมเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสุ ถึงคุณสุก็ เพลียนะคะไม่ค่อยได้นอนนะคะกลางวันเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้นอนนะคะก็รู้สึกสังขารตัวเองเป็นเยอะนะคะเป็นเยอะนะคะคุณสุก็ไม่รู้ว่าภูมิมันจะ ภูมิคุ้มกันคุณสุตรงไหนบกพร่องคล้ายๆพุ่มพวงก็คือมันจะเพลียมากและเหนื่อย <laughs> พูดขนาดพูดก็ยังเหนื่อยเพียงแต่ว่าใจจิตคุณสุแข็งนะฮะคือจิตทำงานน้อยคุณสุเป็นคนไม่ค่อยคิดมากค่ำก็นอนอะไรเงี้ย ตรงไหนเจ็บก็บอกว่าเจ็บตรงไหนคันก็บอกว่าคันแต่ก็ ใช้อุเบกขาใช้ความอดทนสูงระดับหนึ่งนะคะแต่คุณสุก็ทำงานปกติอันไหนไหวคุณสุก็ทำอันไหนไม่ไหวคุณสุก็วางไว้ก่อนอะไร <laughs> แล้วเพื่อนก็บอกว่ารักษาตัวเองก่อน พุทธบุตรนี้บานทั้งหมด5ดอกนะคะ พุทธบุตรนะคะ หอมมากนะคะหอมมาก บาน5ดอกเลยเมื่อกี้คุณสุเดินไปเด็ดมาดอกหนึ่งนะคะ สวยมากวันนี้สวย <laughs> พุทธบุตรสวยโอเคอันนี้คือเรามาพูดงานต่อดอก วง กังหันสวรรค์หรือวงล้อสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณสุทำให้ ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะคะเขาจะเอาให้ แม่เขาวันเกิดนะคะวันเกิดน่าจะเป็นเดือนหน้านะคะ เดือนหน้าแขนเป็นแขนสี่ส่วนตอนแรกเอาแขน3ส่วนนะคะแขน3ส่วนสุก็ลดให้นะคะอันนี้ก็แขน4ส่วนนะคะสุก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะว่า สี่ส่วนมันต้องเพิ่มดอกแล้วก็นะเพิ่มดอกเพิ่มดอกแล้วก็ขยายดอกนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็สวยดีนะคะสวยดี แขนสี่ส่วนก็คือถึงข้อเลยนะคะก็คือเสมอตัวนะคะเสมอตัวก็คือ ตัวยาวแค่ไหนก็คือ ตัวเสื้อยาวแค่ไหนตัวแขนต้องยาวเท่านั้นนะคะอันนี้คุณสุก็จะกำลังจะเจ็บคอนะคะ เหลือแค่เจ็บคอที่จริงปกติเพื่อนๆก็จะนะคะคอก็คือไม่เจ็บก็จะเป็นคอปาดเห็นไหมคะถ้าสำหรับคนอวบคนอ้วนก็จะใส่พอดีก็จะสวยนะคะ แต่มันก็จะทำให้ย้วยๆหน่อยนานไปมันจะย้วยนะคะสุก็เลยต้องเก็บให้สัก2รอบหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อให้มันอยู่คงทนแล้วเป็นเสื้อที่มีคุณภาพนะคะ ก็ไหนๆก็ได้ซื้อเราแล้วก็ให้เขาเก็บไว้นานๆนะคะ แขนคุณสุก็เป็นแขนบานนะคะเป็นแขนกระบอกลงมาแล้วก็มาบานย้วยนะคะใส่ออกมาเขาจะดูเรียวดูสวยนะคะ <laughs> แต่คุณสุลองไม่ได้เพราะว่ามันเสื้อตัวใหญ่เนาะเสื้อตัวใหญ่นะคะถามว่าสวยมันสวยอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวคุณสุเพิ่งรีดนะคะเพิ่งรีดนะคะ เพิ่งรีดแล้วก็ใส่ซับในแล้วก็ ซับในเสร็จแล้วก็รู้สึกเลอะไปหน่อยหนึ่งแล้ว ซับในเสร็จแล้วก็สอยนะ ใส่ซับในแล้วก็ซักตากนะคะ ยังไม่ได้เจ็บ ลูกค้าแม้แต่บาทเดียวนะคะ แม้แต่บาทเดียวคือยังไม่ได้เจ็บมัดจำเลยนะคะ ก็ทำนู่นทำนี่ลืมนะคะ ลืมว่าคนไหนเจ็บคนไหนไม่เจ็บก็ลืมไปหมดนะคะ แต่คุณสุก็มี ญาติธรรมก็คือกัลยาณมิตรที่ดีคือลูกค้านั่นแหละค่ะ มีลูกค้าที่ดีนะคะ อันไหนที่สุลืมเขาก็โอนมาให้นะคะคุณสุก็ไม่ทวงอยู่แล้วแต่พอคุณสุลืม <laughs> เขาก็โอนมาให้คุณสุนะคะอันไหนที่สุว่าคุณสุช่างเขาขึ้นเขาก็โอนมาให้ทีหลังนะคะ คือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอาจจะเป็นเพราะเราสงเคราะห์บุคคลอื่นด้วยนะคะเราก็เลยมีบุคคลสงเคราะห์เราอะไรอย่างนี้นะคะมันก็เป็นเหตุและปัจจัยของมันแต่ละเรื่องอยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวคุณสุขอเจ็บคอก่อนคุณสุก็ใส่หุ่นให้ชมนะคะ เดี๋ยวก็ส่วนสีแดงคุณสุก็จะ อัดวีโอการต่อแขนให้ชมนะคะให้ชมเนาะ ตอนนี้เรามาพูดถึงผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงเชียงตุงที่มานะคะที่คุณสุใส่เมื่อวานนะคงเห็นนะคะคุณสุใส่เมื่อวานก็คือสีครีมนะคะ สีครีมเหลือ2ผืนนะคะ ตัวนี้นะคะ สีออก <coughs> เหมือนงาเหมือนเปลือกไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสุใส่เมื่อวานนะคะตอนนี้คุณสุซักตากอยู่ค่ะนะคะซักตากอยู่นะคะ อันนี้คือเชียงตุงนะคะ ผ้าฝ้ายเชียงตุงนะคะเขาเป็นไหมเขาเป็นฝ้ายเส้นเล็กทอแล้วก็ปักนะคะ ปักตรงนี้เป็นปักสีชมพูภูอมส้มนะคะตัวนี้นะคะคุณสุขาย250 บาทนะคะตอนนี้เหลือแค่2ผืนคือหมดแล้วนะคะคือจะไม่มีมาอีกแล้วจะไม่ทอเขาไม่ทออีกแล้วนะคะสุดเหลือแค่2ผืนนะคะแล้วก็สีขาวนะคะ สีขาวนะคะสีขาวแต่เขาปักม่วงนะคะ ตัวนี้คุณสุก็ใส่เมื่อเช้าแต่ก็นี้คุณสุจะใส่สีเขียวอัดวิดีโอคุณสุก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้เป็นขาวเทานะคะตัวนี้ขาวเทา นะคะ ขาวเทาตัวนี้นะคะ ขาวเทาแล้วก็มีแดงเหลียบๆนะคะมีแดงเหลียบๆแล้วมีเทามีขาวขาวก็ขาวเขาก็คือควันบุหรี่นะคะเขาไม่ได้ขาวโดดแล้วเขาก็ปักด้วยม่วงอมชมพูนะคะ ตีนเขาก็คือแดง นะคะแดงคำหมากมันเขาว่าคือแดงไม่ได้แดงสดนะคะสีเขาตุ่นๆนะคะมีอยู่2ผืนนะคะ คุณสุมี2ผืนนะคะ หมดแค่นี้แล้วก็ไม่มีเข้ามาแล้วนะคะส่วนสีน้ำตาลนะคะคุณสุเหมาเข้ามาหมดเลยนะคะเพราะเขามีแค่นี้นะคะสุเหมามาทั้งหมด12ผืนตอนนี้เหลือนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ใน9ผืนนะคะถ้าใครจะรับนะคะ ตัวน้ำตาลนี่ใครได้ไปไม่เสียใจนะคะว่าคุณสุจะก็จะตัดอีกผืนหนึ่งนะคะคือสีน้ำตาลเพราะคุณสุชอบมากแต่ก่อนมันไม่มีมานะคะมันเพิ่งมีมานะคะ งานปักเขานะคะ ก็จะสวยมากนะคะ ก็เห็นในหุ่นอยู่แล้วลูกสุจะทาบทำไมนะคะสีเขาเป็นสีโอวัลตินสีไมโลเห็นไหมคะสีเขาซอฟๆเนี่ยก็วิ่งด้วยน้ำตาลอ่อนแล้วก็น้ำตาลเข้มน้ำตาลไหม้นะคะส่วนหัวเขาเป็นสีโอตินสีไมโลแล้วก็นะคะตัวนี้เป็นน้ำตาลเข้มนะคะ สวยมากนะคะ ตัดออกมาสวยแน่นอนนะคะตัวนี้นะคะ ผ้าเชียงตุงนะคะคุณสุเรียกเชียงตุงปักนะคะก็เรียกให้มันถูกต้องแล้วก็จะสื่อกันรู้เรื่อง เพราะคุณสุจะไม่มี number ว่า number 2 3 N ทกถอะไรสักอย่างคุณสุไม่อะว่ามันเป็นธุรกิจเกินไปคุณสุพูดอย่างนี้แหละค่ะนะคะ จะได้คุยกันไงจะมีเรื่องคุยกันไง ถ้ารู้ถ้าอย่างนั้นเป็นธุรกิจไงคะมันเป็นการขายโดยตรงเกินไปมันไม่เหมือนญาตินะคะคุณสุชอบในการคุยแบบเป็นญาตินะคะขอปรับพัดลมนิดนึง ถือว่านะคะการค้าขายนะคะ เราคุยกันเหมือนเพื่อนมาเล่นกับเรานะคะเหมือนเพื่อนมาเล่นกับเราที่บ้านแล้วเราเอาผ้าถุงมาอวด <laughs> หรือเสื้อมาถักมาอวดอู้ลายนี้สวยฉันถักเหมือนเธอดีกว่าอู้ผ้าถุงนี้สวยฉันซื้อต่อได้ไหมอะไรเงี้ยชอบสไตล์แบบนั้นมากกว่าสไตล์บ้านๆสไตล์แบบเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรดีกว่าที่จะมา ค้าขายแบบเปี้ยเลยอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าคุณสุก็ไม่ได้อยากรวย <laughs> อยากมี100 ล้าน50 ล้านหรือว่าอยากมีเงินเก็บอะไรมากมายเฉยๆนะคะแค่ไม่ขัดสนในการดำเนินชีวิตต่อวันก็พอแล้วนะคะแค่มีต่อวันนะคะ ก็คือไม่ได้มีเพื่ออนาคตนะคะแค่มีต่อวันแล้วไม่สับสนคือไม่ขัดสนในการดำเนินชีวิตไปสู่ความตายหรือว่าอยากได้อะไรก็ได้ทานแล้วอยากใส่อะไรก็ได้ใส่อะไรแค่นี้พอนะคะสุขอต่อคลิป3กันนะคะ